สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่ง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 พุ่นน่ะ พามาดงกระเทียมป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันมาจอดรถเมื่อกี้นี่ไอ้ข้างบ้านเพิ่นย่างมา ทำไมย่างเพิ่นนะมาเก็บกระเทียมป่าคนออกไปแนวแล้วว่ะ <laughs> จะแม่นคักหลายก็ยืนบอกกันเล่าว่าเธอเอาไปเฮ็ดอีหยังกินจ้ะก็ว่าเอาไปนึ่งเอาไปผัด เอาไปเฮ็ดสารพัดที่เฮ็ดเป็นเมนูได้เพิ่นก็เลยบอกจ้ะว่าเธอเอาไปเฮ็ดอันพาสโต้เด้อเพิ่นว่าพาสโต้อันคล้ายๆกับว่าใส่เกลือใส่พริกไทย แล้วก็ใส่อัน โอส โอสเป็นเป็น คล้ายๆกับเป็นชีสเป็นสีแม่จ้ะชีสที่ขูดนั่นแหมบ่แม่นชีสที่ใส่พิซซ่าเด้อคนละแบบจ้ะอืม ลาวขึ้นมาให้เบิ่ง ลาวเทื่อเดียวเด่นพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ ซาบลาบอยู่พุ่นฉันขอเก็บแน่เด้อโอ้ถ้าคนออกไปเพิ่นว่าเว้าดีดี เว้าแล้วยิ้มอันกู้ฝันน้อยเพิ่นว่าคอยมีความสุขในการเก็บเพิ่นว่าเอาเอากระตามาจากอันเพิ่นว่าเอามาหลายอยู่คนออกไปมันหมดแล้วว่ะ <laughs> พ่อคนใจดีก็ใจดีคักแต่ในบ่แม่นของเพิ่นเนาะของป่าของอันนี้เพิ่นก็อยากให้เฮาได้เก็บได้อยู่ได้กินมันก็หลายโพดเขาเจ้าก็กินบ่หวาดบ่ไหวคน DENMARK ก็บ่คือคนไทยเฮา คน DENMARK เขาก็เก็บกินแต่พ่อเขาคนไทยเฮาเลยเฮาก็เก็บไปฝากกันพ่อแม่พี่น้องจ้าเนาะมามามาสิฟ้าวไปเก็บเดี๋ยวเจ้าสิฟ้าวเอารถไปเขาอูพ่อแม่พี่น้องจ้าไปเขาเช็ครถมื้อนี่พุ่นน่ะ เฮ็ดจังได๋เนาะพวกเจ้าจังสิได้เบิ่งคักเจ้าอยากตั้งกล้อง เจ้าเจ้ากล้องจะไปห้อยไว้ไสเนาะไปถึงงาใหม่บ่ <laughs> มามามาจังได๋ก็สิพาเฮ็ดล่ะโอ้ยหาหม่องตั้งกล้องยากแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาสิพาเล่าจักบาทก่อนนี่ไงนี่ สวยงามอีหลีพุ่นน่ะ อุ้ย กำลังนี่กำลังพอดีพอดีพ่อแม่พี่น้องจ้าป่านั่นที่จอยไปแวะเบิ่งมานั่นมันบานกำลังบาน ป่านี่ดีที่สุด โอ้ยจังไดเนาะตั้งกล้องต่ำๆพวกเจ้าสิเห็นนำบ่เนาะ เพราะว่ามันต้องเก็บสองมือพ่อแม่พี่น้องเก็บมือเดียวบ่ได้มันซ่ามันยากได้ว่ามันหยังดอก หาหม่องตั้งกล้องดีๆกันพุ่นน่ะ สุดยอดเลยสวยงามอีหลี จังสี่จักบาทจนพ่อแม่พี่น้องจ้า ฝากเก็บฝากแล้ว เสียรถเป็นส่งร้านเขาทุ่มหนึ่ง มันก็สิทุ่มหนึ่งแล้วล่ะมันก็ว่าสิฟ้าวข้าไปเก็บซะกัน โอ้ยเบิ่งแนวพุ่น เบิ่งเบิ่งวิดีโอใบได้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กำลังตั้งใจ อ้าว บอกนี่ ถ้าเขาไปเก็บข้างใน มันที่จอยเคยเก็บ ปีที่แล้วนะ ตรงอวบก็อวบอยู่แล้ว นั่นนี่ลาวเอาแป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จะได้ตั้งกล้องบ่คักไหม บ่ได้ไหมกล้องมันบ่ได้ ตั้งกล้องมันบ่ได้คักโอ้ คนแห่งฝ่าว นั่นนี่มันสิม่วนจังไดนี่เก็บมือเดียว ผักออกจังสิกระพังหมดแต่ละต้นศาสตร์เขากำลังงามๆ เก็บแล้วนี่ละนาดฝรั่งเขาสิว่าเก็บแบบนี้ปีหน้าบ่ต้องมาปฏิว่าเด้ เห็นหยังเฮ็ดมัน พอดีพอดีพองามแล้วจ้ะเนาะ มันไปเหยียบปลาเขาเละเขาพังหมด พูดนะอากาศดีเล็กน้อยเนี่ยออกมาเล่นข้างนอกแตกสวดๆอยู่ เก็บจังสี่ใบมันก็บัง มันก็บ่เห็น พาไปหาตั้งกล้องแซ่บๆนัวๆไปหามังกรใหม่เฮาข้างในพุ่นพาลุยหมองนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหยียบไม้เรื่องกล้องไปความซะล่ะ จะแม่นมันเอ้า นี่จะมันงามหลายโอ้ยไปนะ อ้าทางนี้แม่ สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ลาวเห็นบ่ล่ะ เห็นแต่กระตาบ่จ้ะ อัตคัดนี่แหละ เห็นบ่ล่ะจ้ะ ต้องเอาขึ้นสูงๆสินะ ไม่ <laughs> เริ่มไหม นะ กำลังงาม สุดยอดสุดยอดของความอวบเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม อวบขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลานี่ของขังปลา ขังบ้านแม่ยา บ้านพักตากอากาศแม่ยาจอนอวบดีขนาด สุดยอดของความอวบ เก็บไอ้ดอกกระเทียมปลานี่ก็ตั้งใจเก็บพ่อแม่พี่น้องจ้าก็เลยกลายเป็นว่า ว่าคอยอยากสิเว้า ว่าตั้งใจเหลือเกิน สุดยอดบ่พุ่น ยาวงามขนาด อวบดีขนาด สวยงาม นั่งหัวซุบอยู่ในดงกระเทียม ถึงมืดปะทีนี้ บ่ได้เบิ่งดีดอกพวกเจ้าค่ะ กลายเป็นว่าย้อนแสงอีกต่างหาก กลายเป็นตั้งกล้องย้อนแสงไปอีก จักทายจังไดจังสิว่าบ่ย้อนแสงเนาะ นี่จับพุ่นน่ะ สวยงามขนาด เฮ็ดเพิ่นแหละ นี่ สุดยอดบ่พุ่นน่ะจ้ะ สุดยอดของความสวยอีหลี เลิศขนาด อย่าต่ำก็ อย่าต่ำ มาสิ ต้องพีลงแบบนี้เนาะ จังจังมันจังสิได้ไหมจ๊ะ เด็ดอีหยังมาเก็บอีหยังกับบ่ม่วนคือจังเก็บเอ อีหยังกันล่ะ กวางตุ้งนะจ๊ะเนาะเก็บกวางตุ้งมันจังม่วน มันหักดังโป๊ะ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 โลด เนี่ยลากขึ้นมานี่ สุดยอดเลย เลิศอีหลีเบิ่งแหน่จ้ะเบิ่งแหน่ สุดยอดของความสวย มายามใดก็งามสุดรอบป่านี่ อวบอีหลี สุดยอดสุดยอด โอ้ย ฉันย่านกล้องจอยขวมว่าแม่นหยังดอก <laughs> จะจะสิไป เอียงพาเอียงลงไปทางพุ่น มันเป็นจั่งใดก็ทางพุ่นทางนี้น่ะ เงามันอันคือกันบ่ ปลากระเทียมเพิ่น ผุพังและเนรนาดเบิด ขอว่าอยากกินดอกเพิ่น สุดสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะอ่อนคักหลาย ช่วงนี้มาเก็บกำลังพอดีพอดีเลยพ่อแม่พี่น้องเลย อีกเอ่ออีกอาทิตย์หน้านี่คือแก่หมดเลยนี่ พอได้กินได้เด้นี่ เฒ่า พอได้กินอ่อนกินแซ่บ แหมพุ่นน่ะ สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เลิศอีหลี โอ้ยอย่าความแต่กล้อง ปลากระจกแปลนหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่นน่ะ เอา สุดยอดบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาใดก็บ่งามส่ำปลานี่ปลานี่สุดยอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะคลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้ะเด้อ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเบิ่งนั่นจักยาวบ่ยาวพุ่นน่ะสุดยอดบ่พุ่นสวยงามขนาด ไปค่ะ โอ้โอ้ขวมขวม <laughs> กระตากันนั่นก็สิขวม โอ้เป็นตัวใหม่พ่อแม่